โย สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ เก้าหนึ่งห้า Channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไฟไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟเบรกหัวเก๋งของ dmax นะฮะ อันนี้เนื่องจากไฟมันติดไม่ครบนะครับ มันขาดไปหลอดนึง ผมก็เลยซื้อไฟหัวเก๋งมาเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับ นี่เลยขออนุญาต นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟหัวเก๋งตรงรุ่นนะครับ สังเกตว่ามันจะเท่ากันพอดีมีปลั๊ก นี่นะครับ ถอดปลั๊กเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ก็ส่วนวิธีติดตั้งจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันส่วนวิธีติดตั้งนะครับ ก็ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆโยกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันมีปลั๊กเสียบอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ถอดปลั๊กนั้นออก แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปถอดกันเลยก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ บีบแล้วก็ดึงออก โอเค นี่นะครับ สังเกตจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็มันก็วางไว้แล้วก็ใส่ใหม่เข้าไป เสียบปลั๊กอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เข้ากับที่เดิมอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ อ่า มันจะไม่เท่าเดิม ขอบเดิมเห็นคราบสกปรกไหมครับ มันก็จะมียางนี่นะครับเราต้องถอดยางตัวนี้ออกมาเพื่อมาใส่กับอันใหม่ แล้วค่อยใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่านะครับ หลังจากเราใส่ลูกยางเสร็จแล้วเราก็กรอบเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ขันน็อตกลับที่เดิมนะครับ สองตัวเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาลองเทสไฟเบรกกัน ก็ลองเหยียบเบรกได้เลยอ่ะนี่ก็จะติดครบทุกดวงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ